เอา inspiration เนี้ยมาจากไหน
คนรอบตัว
อ๋อเรื่องของเพื่อนเป็นเรื่องของเพื่อน
หลายๆคนจริงๆมารวมกันใช่ใช่ใช่ เออหลักๆจะแบบว่าเนื้อทำนองจะเป็นผมแต่งแล้วแพทริกก็จะเป็น
คนทำดนดนตรีทั้งหมด
คนทำดนตรี arrange แล้ว
ใช่
อืม
เราก็ produce กันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนจะที่เคยทำมามันจะเป็นลุคแบบสดใสอะครับ
อือฮึ
อืม
อ่าทีนี้พอเรา develop หรือว่าเปลี่ยนแบบมาในแบบ generation ที่มันโตขึ้นเราลองแบบเอ้ยเราเราลองทำในแบบ
อ่า ที่ไม่เคยทำไหมอ่า
แบบที่เรายังไม่เคยทำไหม ก็เลยลองแบบเอ้ยลองมา develop กันดูกับเพลงกลับไปกลับมาก็เลยได้มาเป็นเพลงนี้
อืม เย้
บูธ
บูธบูธ
เย้
กลับมากับ BMAXZ อีกแล้วนะคะ กับรายการ BMAXZ TALK รายการที่จะทำพาศิลปินนะคะ
บี
มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักค่ะ แล้วก็พิธีกรสองคนเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ ไอนิโกะนิโกะค่ะ
สวัสดีค่ะไอนิโกนิโกค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญวง RIIV ค่ะ
เย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวกับชาว BMAXZ หน่อยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา RIIV นะครับผม
สวัสดีครับพวกเรา RIIV ครับ
ค่ะ
ผมชื่อแจ็คกี้นะครับ
ผมแพทริกนะครับผม
นี่ แล้ววันนี้มีเพลงแรกมาฝากพวกเราเลยใช่ไหมคะชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ใช่ครับ ชื่อเพลงว่ากลับไปกลับมาครับผม
เฮ้ย
อุ้ย
แต่ว่าไม่เราก็จะกลับไปกลับมาเหมือนกัน ก่อนเราจะคุยถึงเพลง เราคุยถึงวงก่อนดีกว่า
โอเค
จ้ะ
ว่ามาอยู่ด้วยกันได้ยังไง
จริงก็เรื่องมันยาวนิดนึงครับ
เนี่ยเดี๋ยวปูเสื่อนั่งฟังได้
นั่ง
โอ้
เลยค่ะวันนี้
ยาวมากจริงหลายปีแล้วครับ
ยาว
หลาย
เพราะว่าแบบ
หลายปีแล้ว
รู้จักกันมาตั้งแต่ เด็กแล้วครับ เพราะว่าเป็นพี่น้องกัน
อ่าโหแล้วมา
โอ้
ตั้งแต่เกิดเลย
ตั้งแต่เกิดโหยเป็นการความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากเลย
ใช่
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 <laughs> แล้วมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงมาทำไมถึงต้องแบบมาเล่นดนตรีมาร้องเพลงด้วยกัน
อืมจริงๆตอนสมัยแบบเด็กๆก็เป็นสายประกวดแหละฮะ สายประกวดมาตลอดแล้วก็แบบเนี่ยจะมีแจ็คที่เป็นร้องนำส่วนแพทเล่นกีตาร์
อืมก็คืออยู่วงเดียวกันแล้วก็ไปแข่งอะไรอย่างนี้
แล้ว ใช่ ใช่
ใช่
อืม
พอแบบช่วงจบมัธยมก็คือทุกคนจะเป็นรุ่นแบบรุ่นแพทหมดเลย
อ่า
ก็แบบกลายเป็นทุกคนแยกย้ายกันเหลือสองคนละ ก็เลยแค่นี้ก็ได้
อืม
อ๋อแล้วชื่อวงเราอะค่ะแบบเป็นมีความเป็นมายังไงมีชื่อวงอื่นที่คิดไว้ไหมหรือว่าแบบชื่อวงหมายความว่าอะไร
อืม
อ๋อ
ตอนนี้ครับก็คือว่าชื่อวงว่า RIIV
อ้าว
แต่ว่าจริงๆอ่ะคือเคยทำวงด้วยกันมาก่อนนี่แหละก็คือเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะชื่อวงว่า เจ พี ก็คือง่ายๆเลยครับมาจากแจ็คกี้แพทริกเป็นตัว
อืม อ่า
J กับตัว P ใช่แล้วตอนนี้ก็คือแบบว่า พอมาอยู่ค่ายนี้ก็คือ rebranding เพลงใหม่แนวใหม่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ อืมเปลี่ยนแนวใหม่ด้วยแล้วก็แบบว่าอยากจะให้มันโตขึ้นอยากจะคิดอะไรให้มันแบบว่า
ดูแบบดู deep ขึ้นดูแบบมีมีดูมีหลักการมากขึ้น
อ่า
นี
เอ้ยอย่างนั้น่ก็ได้
ก็เลยออกมาเป็น riff
อืม
เราเป็นคนคิดกันเองเลยไหม
ก็มีคนช่วยครับตอนนั้นก็คือแบบว่าคิดกันหลายคนอยู่ใช่
อืมแล้วเราชอบชื่อนี้ไหมคะ
ชอบนะชอบ
มันมีความหมายไหม
<laughs> ก็ต้องชอบแล้วแหละต้องต้องชอบแล้ว
แล้วชื่อมันมีความหมายไหมอะแบบ
อ่าเออมี
ริฟ มี
มี
มีมีครับมี
มีครับมีมี
มีความหมายมันค่อนข้างเนิร์ดนิดนึงด้วย
<laughs> ความหมาย
นะ
ก็คือ
ฟังได้
อย่างจริงๆคำว่า riff แบบมันมาจาก riff กีตาร์
<laughs> อ่
อืม
ก็คืออ่าเป็นแทนเป็นแพทแล้วกันว่าที่แพทเล่นกีตาร์
า
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นคำว่า riff อย่างเดียวเราอยากเติมอะไรที่มันเกี่ยวกับร้องด้วยก็คือมีแจ็ค
อืม
กี้ด้วยอะไรเงี้ยฮะก็เลยได้ได้ตัว V มาก็คืออาแทนว่า vocal หรือว่า voice อะไรเงี้ยฮะแล้วทีเนี้ยเวลาตอนที่แบบเขียนแล้วกันมันเป็นแบบ R W I V ปุ๊บก็คืออามี riff อ่า riff กีตาร์และมีร้องและทีเนี้ยตัว I สองตัวมันคือแบบเลขสองของเลขโรมันก็เลยเอามาใส่แล้วมันก็อ่านว่า riff เหมือนกันด้วยก็เลยได้
อืม
คำว่า riff
ชอบเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วทำไม
ชื่อเท่มาก
ทำไมถึงเข้ามาอยู่ค่ายนี้ได้ดีกว่าเราไปทำอะไรให้เขาเตะตา
อืมนานพอสมควรแล้วมันเรื่องราวมาจากที่ที่กอล์ฟโปสการ์ดตอนนั้นอ่ะคือว่าแบบคือเราก็รู้รู้จักกันมาแบบว่านิดหน่อยแล้วคือเคยเห็นกันแล้วก็เขาก็รู้จักเอ่อ
อุ้ย อืม
เจ พี ตอนนั้นยังเป็น เจ พี อยู่ใช่แล้วก็มีค่าย จีเวล ที่เปิดใหม่
อืม
อ่าเป็นค่ายคุณภูมิแล้วเขาก็กำลังหาคนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เอ่อพี่กอล์ฟเขาก็แบบเหมือนให้เราลองมาออดิชั่นให้ดูให้ให้เขาดูอะไรอย่างงี้แล้วก็ก็แค่นั้นเลยครับแบบว่าเจอกันครั้งเดียวก็เซ็นเลย
อืมพรหมลิขิตใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้น
<laughs>
โอเคแล้วอยากทราบแบบว่าความหมายของเพลงนี้แล้วก็แบบที่มาที่ไปของเพลงนี้ว่าเป็นยังไงทำไมถึงเกิดมาเป็นเพลงนี้ได้อะค่ะ
ซึ่งกลับไปกลับมามันก็เออมันก็พูดถึงแบบว่าพูดถึงคนที่กลับไปกลับมาแบบว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อยู่ในสถานการณ์ที่แบบเออหรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ move on
อืมอืมเป็นวงกลมว่าเป็นวงกลม
อ่าใช่ใช่ อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่งกันเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
เรียกว่าเอา
อุ้ย
inspiration เนี้ยมาจากไหนหรือว่าใครเป็นต้นเรื่องของ inspiration นี้
ก็คนรอบตัว
อ๋อเรื่องของเพื่อนเป็นเรื่องของเพื่อน
หลายๆคนจริงๆมารวมกันใช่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 
<laughs> อ่าแล้วใครเป็นคนแต่งก่อนคะอันนี้
เออหลักๆจะแบบว่าเนื้อทำนองจะเป็นผมแต่งแล้วแพทริกก็จะเป็น
คนทำดนดนตรีทั้งหมด
คนทำดนตรีอะไรแล้ว
ใช่
อืม
เราก็
ครับ
produce กันอะไรอย่างเงี้ย
จะแบ่ง part กันประมาณนี้ครับแบ่งฝั่งกัน
อืม อืม
เราคิดว่าเพลงนี้มีความยากง่ายไหมแบบยังไงบ้าง
อื
แบบมีความยากตรงไหนบ้างหรือว่าแบบ
ม
อืมด้วยความที่มันเป็นแนวที่ก่อนหน้านี้ไม่ไม่ได้ทำมาคือตอนที่ทำวงเก่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็นเพลงแรกเลยที่ทำแนวนี้อะไรอย่างนี้
อืม
ใช่
อืมแล้ว
ก็จะแบบค่อนข้าง มีหลายอย่างให้ปรับให้อะไรอย่างนี้
อืมและนี่เป็นเพลงแรกของเราในนามชื่อวงนี้เลยทำไมเราถึงเลือกที่จะแบบ represent เพลงเศร้าออกมาให้เป็นของวงเรา
แต่ก่อนจะที่เคยทำมามันจะเป็นลุคแบบสดใสอะครับ
อือฮึ
อืม
อ่าทีนี้พอเรา develop หรือว่าเปลี่ยนแบบมาในแบบ generation ที่มันโตขึ้นเราลองแบบเอ้ยเราเราลองทำในแบบ
อ่า ที่ไม่เคยทำไหมอ่า
แบบที่เรายังไม่เคยทำไหม ก็เลยลองแบบเอ้ยลองมา develop กันดูกับเพลงกลับไปกลับมาก็เลยได้มาเป็นเพลงนี้
อื
อืมสุดยอดสุดยอดเราพูดถึงเรื่อง
ม
เอ็ม วีกันบ้างดีกว่าเราเห็นว่า
อ่า
เอ็ม วี นี้มีแบบว่าคุณมินนี่มาเล่นด้วยเป็นนางเอก เอ็ม วี ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
เอ็ม วี เพลงนี้ก็ได้ร่วมงานกับพี่มินนี่
อืม
แล้วได้เจอเขาก็เก่งครับเขาเก่งมากจริงๆก็ดีครับดี
อืม
เราเป็นคนเลือกนางเอกเอ็ม
เออ
วี ด้วยตัวเองเลยไหมคะ
จริงๆไม่ไม่ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกเองตรงๆใช่จะเป็นแบบว่าไม่รู้ว่า
อ๋อ
อ่าทีมงาน
ทีมงานทีมงานเลือก
นะช่วยกันเลือก
เขาก็อ่าเขาก็พูดคุยกันแบบปรึกษากันว่าเอ้ยแบบคนไหนดีคนไหนจนแบบตกมาถึงพี่มินนี่แล้วเขาก็มาแบบ
กันมาใช่ อืม
มาถามเราว่าเอาไหม
อืม
แบบสนใจไหมก็โอเคสนใจ
ชูสเลย
ใช่
ใช่
อ๋อวิงั้นเราเล่าถึง story หน่อยได้ไหมว่า เอ็ม วี นี้มันแบบเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
อืม
ครับผมเพลงนี้ก็ ในใน เอ็ม วี นะครับจะพูดถึงการ พี่มินนี่ที่เหมือนว่าอกหักมาอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ move on ก็จะวนลูปอยู่กับความสัมพันธ์เป็นเป็นฤดู
อืม
ประมาณว่าไม่ว่าจะแบบผ่านไปกี่ฤดูก็จะยังยังอยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืมกลับไปกลับมายังไงก็เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
แล้วกระแสหลังจากปล่อย เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรื่อยๆครับ มีแบบอาร์ตที่คนรอคอยด้วยว่าแบบอาร์ตถ้าแบบ กลับมา ในแบบอาในฐานะวง RIIV อะไรเงี้ยครับบางทีเขาก็
อืม
เขาก็ดูแบบ คาดหวังกับ ผลงานที่มันจะแบบอัปเกรดขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเขาก็แบบ
อืม
เขาก็ ดูจะดีใจ จริงๆเขาเขาก็แบบดีใจแหละครับที่แบบอ่า
ก็หวังว่าจะดี
ใช่
<laughs> อะไรอย่างนั้น
แล้วบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี วันนั้นเป็นไงบ้างคะอันนี้คือ เอ็ม วี แรกเลยไหมคะ ของเราสองคน
ในวง RIIV อะครับ
วงนี้
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
อ่าใช่ใช่
เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ใช่ใช่ใช่
บรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้าง
ผมก็
ก็สนุกดีครับค่อนข้างแบบว่ามี มีวุ่นวายบ้างนิดหน่อยเพราะว่าแบบว่าคือสถานที่มันเล็กนิดนึงเป็นแบบมันเป็นสตูดิโอที่เป็นบ้านบ้านแล้วก็
มันเป็นตัว อ่า
เล็กนิดหน่อยครับแต่ว่าคนเยอะอะไรอย่างงี้ก็จะแบบว่า
ใช่
แน่นๆหน่อยก็ก็สนุกดีครับสนุกดี
เรามีเรื่องเล่าตลกอะไรในกองให้แบบเล่าให้เราฟังไหมคะมีไหม หรือว่า
อาจจะเป็นกองตึงๆ
ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง
สนุกสนุก
สนุกสนุกเขาค่อนข้างชิลกันเลย
อืม
อืม เราพูดถึงไอ้นี่ดีกว่า T-pop Stage ใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งมีเทปออกมาเป็นไงบ้างคะวันนั้นไปถ่าย
ใช่
อืมเพิ่งถ่ายมาแบบว่าสดๆร้อนๆเลยครับยังอุ่นๆอยู่เลยที่ไปถ่ายมาก็ ก็ดีเลยครับไวมากด้วยแล้วก็ เพิ่ง on ไปได้ไม่นานยังยังสามารถไปดูกันได้นะครับ
ก็ถือว่าก็เป็น stage แรกของวง RIIV
เออใช่ใช่
ด้วยครับ
โอ้
ใช่ครับ
ดีดีดีเราอยากร้องเพลงให้ชาว BMAXZ ฟังหรือยังคะ <laughs> อยากไหม
ได้ได้หมดเลย
ได้
กลับมาครั้งนี้ ไม่กลับไปได้ไหม ต่อให้เธอรักเขาเท่าไร ก็รู้ดี แม้เขาไม่รักไม่เคยใส่ใจเธอก็ยังคงให้อภัยทุกที แต่ถ้าเธอกลับมาครั้งนี้ อยากกลับไปได้ไหม กี่ครั้งแล้วที่เขาทำเธอต้องเสียใจ ปล่อยใจเธอให้เขาทำลายต่อไป ทุ่มเทให้เขาเท่าไรแต่เขา ก็ยังทำเธอได้โอ
โอ้
เพราะมาก
มีเผื่อใครแบบว่าเพิ่งเคยเห็นน้องๆครั้งแรกนะคะก็ไปติดตามกันได้เยอะๆเลยแต่ว่าอยากให้ลองพูดหน่อยได้ไหมว่าวงเราเนี่ยเด่นเรื่องอะไรที่แบบว่าอันเนี้ยแหละต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนได้ยินแล้วต้องมาตามเราแน่ๆเลย
หลักๆก็เป็นวงดูโอแหละที่แบบว่าแต่ว่าก็หลักๆอาจจะอยากแบบว่าอยาก present แบบ เอ่อเพลงแนวดนตรีอะไรเงี้ยที่แบบว่าก็คือพยายามจะทำให้มันออกมาแบบว่าใหม่นิดนึงแล้วก็
อ่า
ผสมผสมอะไรกันไปให้แบบว่าให้ได้ฟังกันอย่างเช่น ตอนนี้ก็คือพยายามจะทำให้แบบว่า มีเป็นเพลง mass ที่ติดกลิ่นร็อกแล้วก็มีอิเล็กทรอนิกส์ผสม อะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็อย่างที่แจ็คบอกที่แบบพยายามผสมให้มันเกิดแบบให้มันมีสิ่งใหม่ๆมาเสนอ ก็จะเป็นอาจจะเป็นด้วย อาจจะลงลึกไปด้วยแบบใน part ของ art ดนตรีกับเนื้อร้องที่ อาจจะพยายามทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้น ดูใหม่มากขึ้น แล้วก็ความเป็นตัวแสดง เอกลักษณ์หรือว่าความเป็นตัวแพทกับแจ็คมากขึ้น
เดี๋ยวคืออยากรู้ว่าสมมุติถ้าเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับแบบว่า ศิลปินคนไหนเราแบบอยากร่วมงานกับคนไหนบ้างแบบคนอื่น ต่างประเทศหรือในประเทศก็ได้
อืม เอออยากลองแบบว่าร่วมงานกับจริงๆก็อยากร่วมงานกับหลายๆคนเลยแบบว่า คือ ให้ได้แบบว่าเยอะๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่ถ้านึกออก ก็จะแบบว่าจริงๆชอบอันนี้ส่วนตัวอาจจะอาจจะส่วนตัวชอบอะไรอย่างนี้ช่วงนี้ชอบ Two Ecstasy
อืม
เอ่อ ซี ไนน์ Mer อะไรอย่างนี้
อืม
แพทอยากร่วมงานกับชาลีพุท
อ
อืม
อ่า
ืม
ลาวเลนี่เคชิอะไรอย่างงี้ก็คือแบบ
เออ
ที่เป็น ศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วก็แบบฟัง เพลงของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเป็นว่าก็อยากมีโอกาสได้ร่วมงาน
ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมกัน เดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากผลงานฝากเพลงนี้กับแฟนๆ BMAXZ หน่อย สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไม่ให้ฝากแล้ว เดี๋ยวไม่ให้พูดอะไรแล้ว
ไม่ให้ฝากแล้วล่ะครับ
ไม่ให้ฝากแล้ว อันนี้ครั้งสุดท้ายเลยที่จะได้พูดกับแฟนๆ
เอาท้ายเลย
BMAXZ
โอเคก็ขอฝากเพลงกลับไปกลับมาด้วยนะครับ ทุก streaming platform เลย ทุกคนสามารถฟังกันได้นะครับ ส่วน เอ็ม วี ก็ดูได้ที่ช่อง Jewel Music แพทกับแจ็คแล้วก็พี่มินนี่แสดงนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับผม ส่วนก็ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ทุกช่องทางเลยครับ R I I V dot band ครับผม RIIV Band ครับ
เย้
โอเค
มี challenge ไหมเพลงนี้
challenge เหรอฮะ
ในในแอปดำมีใครแบบเล่น challenge หรือว่าต้องใส่แบบ
อ๋อ
พี โอ วี แอปดำมีอะไรให้เล่นไหม
โอ้ย เออคือยังไม่มีท่าเต้นไม่มี <laughs> อะไรขนาดนั้นฮะแต่ว่าก็คือแบบว่าใครที่เอาเพลงนี้ไป relate กับอะไรได้เป็น พี โอ วี หรือว่ามันเรื่องราวอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับ
มีแฮชแท็กอะไรให้ใส่ไหมคะ
เออ
คิดใหม่เลยตอนนี้
ใส่แฮชแท็กกลับไปกลับมาได้นะครับแฮชแท็ก riff
ครับผมแล้วก็ถ้าถ้าทุกคนทำอะไรลอง แฮชแท็กกลับไปกลับมา challenge
โอเค ไปตามในแอปดำของทั้งสองคนได้เลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันกับเกมไข่ทองคำบีแม็ก
ใครทองคำดีแม่เย้
เดี๋ยวจะให้จับเลขขึ้นมา แล้วจะมีคำถามแบบนางงาม ชิงมง
คนละสอง
คนละสองเลยเหรอฮะ
คนละสอง
คนละสอง
แต่คนละอันก่อนแบบ
อ๋อคนละอันก่อนโอเค
ลองออเดิร์ฟก่อนใช่ เปิดดูเลยค่ะ เปิดเลขได้เลย
ปาปาเลยลูกเปิดปาเลย
นี
อ่า
่
ป่า
เลขอะไรครับ
เลขหนึ่งครับ
เลขหนึ่งครับ
เลขหนึ่งนะคะคำถามมีอยู่ว่า
ว่า
ทำงานกับพี่น้องมีตีกันบ้างไหม
โอเคไม่ตีนะตีไหม
ตี
ไม่ตีหรอไม่ตีมั้ง
ตี ตี
ไม่ตี
เหมือนจะเพิ่งเริ่มตีกันตอนนี้แหละ
ล้อเล่นล้อเล่น
ตอนนี้
เออเออ
ล้อเล่นก็มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างเมื่อกี้เมื่อกี้แกล้งเล่นเมื่อกี้แกล้งเล่น
เออนิดหน่อยครับ แกล้งแกล้งเลยเป็นมุกนะครับเมื่อกี้
อ่า เป็น
เออมีบ้างครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะหาทางออกได้ด้วย
อ่าใช่
หรือว่าใครเป็นคนยอมไหมแบบมีตัวยอมตัววีน
โอ้ย
ก็แลกแลกแลกกันเนาะ
ตัวโดน
นี่เอ้ย
จริงๆอ่ะตรงกลางเลยใช่จริงๆเวลาแบบว่าคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรเงี้ยก็ตรงกลางเลยหรือไม่ก็มือที่สาม
อ๋อ เฮ้ย
หมายหมายถึงว่า
อ๋อ
หมายหมายถึง
หมายถึงว่า
อ๋อมี
คนคน
ให้คน
คนมาช่วย
ตัดสิน
ที่สามมา
เหลือ
ใจอ่าแบบคนตัดสินใจ
ช่วยดูใช่ใช่ใช่ อะไรอย่างนั้นนะครับ
อ่า ไม่มีปัญหากันรักกันดีรักกันดี
ไม่มีปัญหาสบายมากใช่
นะคะถามต่อไปได้
อ๋อ
เออเออ
ไม่ถึงอ่ะ
อันเออได้อยู่
โอเค
เลขสามครับผม
เลขสามนะคะคำถามของคุณมีอยู่ว่า
อืม ว่า
ถ้าคุณหลุดเข้าไปในโลกของภาพยนตร์หรือหนังสือหรือว่าการ์ตูนเรื่องไหนก็ได้คุณจะเลือกไปอยู่ในเรื่องไหนและเพราะอะไร
อ่า
เรื่องธี่หยด
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดี
ทำไม
อุ้ยมันดูตื่นเต้นนะ ไม่ไม่ตื่นเต้นหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อึ้งไงแบบช็อก
เออเออเพราะไม่คิดว่าจะเลือกเรื่องธี่หยดไงเพราะ
ใช่
เออ
อะไรอ่ะ
ทุกคนทุกคนดูไม่ตื่นเต้นกันเลย
ตื่นเต้น ว้าว
ทำไมทำไมถึงแบบ
อุ้ยมันน่ากลัวนะแบบคือ อ่ะคือคือเราก็กลัวผีแหละจริงๆอ่ะ
อืม
เราเข้าไปทำไม
ถ้าถ้าเจอจริงๆไม่แต่ว่าถ้าแบบพอถึงจุดนั้นคือเคยดูเรื่องนี้แล้วแบบเอ้ยมันมีแบบสถานการณ์แบบอย่างนั้นอย่างนี้มีแบบ
อืม
อ่ามีแบบแต่แต่ละ part แต่ละแล้วแบบเอ้ยถ้าเราไปไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันจะรู้สึกยังไง แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงถ้ามันไม่ใช่ตามเรื่อง
อืม
โอ้โห
อะไรเงี้ยครับ
อืม มันดูยากนะ
โหยดูเป็นคนแบบชอบความท้าทายในชีวิตมาก
ใช่
มาไปกันต่อเลย
อ่ะ
ยาวๆนะ
จะบอ
เฮ้ยยาวๆ challenge
Challenge อ่ะ Challenge มีอยู่ว่า ให้ผัดชมกันคนละสามคำ
เฮ้ย เฮ้ย
ชมกันเองคนละสามคำ
ว้าว เออ ดีมากเก่งมากเยี่ยมมาก
เย้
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 สามคำไม่ใช่สามพยางค์ใช่ไหม
สามคำสามคำ
จับค
สามคำเหรอ
เยี่ยมมากเก่งมาก
พี่ให้พี่ให้
เนื้อร้อง ทำนอง ดี
ำเออ
อ่า โอเคโอเคโอเค
เขาเรียกว่ามีกิมมิค
จบสวย
จบสวย
อ่ะสุดท้ายสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายแล้วครับ
ขออนุญาตหยิบเองนะ
เออเอาเลย
เลขสี่ครับ
เลขสี่แหมเล็งไว้เลย
เล็งไว้เลย
ถ้าต้องสลับร่างกันหนึ่งปี อยากจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
โอ้โห
หนึ่งปีเลยนะ
หนึ่งปีเลยนะ
ครึ่งวันก็นานแล้วนะ
ไม่
แล้วเนี่ยนะ
แค่เสียงในหัว
ผมรู้ผมรู้ผมน่าจะผมอยากโซโล่กีตาร์
อ่
อ่
เออ
า
า
คือผมเล่นไม่ได้ไงแล้ว สลับร่างก็อาจจะเล่นได้
หนูล่ะ
อ่ะแล้วเราล่ะ
ก็ อันน่าจะ ไปร้องเพลงในสิ่งที่แพทร้องไม่ได้แบบในเพลงที่แพทร้องไม่ได้
อืม
เนี่ยครับ
อืม
แต่แบบแจ็คทำได้แพททำไม่ได้ครับแบบ แจ็คทำ
ที่ไหนวะ
ฮะ
ได้ตรงไหนวะ
ก็ร้องไม่ได้หรอ
เฮ้ย
ได้
ก็ได้
อันนี้
ได้
ได้ทำอยู่
เหมือนอยู่ใน challenge ผัดกันชมอยู่เลยเนาะแบบเขาดูรักกันเขาดูรักกัน
อ๋อ รักกันโอเคจบแล้วค่
เย
เย
ะ
้
้ แล้วก็ขอบคุณวงวิมนะคะที่มาพูดคุยกับพวกเราชาว BMAXZ วันนี้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเราขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะร้านแซ่บอินดี้อร่อยทุกที่ทุกสาขาค่ะ
ก็ฝากทุกคนนะคะชาว BMAXZ นะคะติดตามน้องๆวง RIIV นะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราชาว
รีบ
BMAXZ ด้วยนะคะแล้วก็
ใช่
รอดูว่าศิลปินคนต่อไปนะคะจะเป็นใครนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เย้